สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสัพเพเหระ
ผอ.
channel นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจาก แอดมินนะครับท่านผอ.วรพลให้ผมนะครับผอ.กิจขจรโรงเรียนบ้านละหุ่นหนองกกได้รับเกียรติให้มาสัมภาษณ์นะครับท่านผู้อำนวยการสตรีที่ถือว่า มีความ เชี่ยวชาญและก็ช่ำชองในการบริหารอย่างยิ่งนะครับที่จะเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆครับท่านผู้อำนวยการพนารัตน์ หาญมานพสวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีค่ะชมเงินไปค่ะจริงๆกิจขจรนี่ก็เป็น ผู้อำนวยการน้องนะคะที่อยู่ในเครือข่ายสุรินทร์เมืองสองด้วยกันนะคะก็โอเค
ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับก็ขออนุญาตสัมภาษณ์เนาะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการนะครับ ในห้วงสถานการณ์ โควิด -19 ระบาดแพร่ระบาดนี้อยากจะขอ สอบถามท่านผู้อำนวยการว่าท่านผู้อำนวยการมีหลักในการจัดการบริหารการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์นี้อย่างไรครับ
จริงๆแล้วพี่ว่ามันจะเป็นคล้ายๆกันหมดคือช่วงระลอกแรกเนี่ยคือเห่อะมากคือหมดไปกับการเตรียมชีตกับการตามเด็กอย่างจริงจังกับการไปช่วยติดกล้อง ติด ทุกอย่างอะหากล่องรับสัญญาณอะไรให้เยอะมากแต่พอมาระลอกสองเราจะรู้ว่าโรงเรียนนะเกิดการเรียนรู้นะโดยเฉพาะโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยที่พี่ดูแลนักเรียนวัยรุ่นเนี่ยพี่รู้เลยว่ายิ่งบีบ เขายิ่งไม่ทำตามสิ่งที่เราต้องการพอมาละลอกสองพี่เลยรู้ว่าการให้งานในส่วนวิชาไหนที่ควรให้ในส่วนวิชาไหนที่มาเร่งอัดโดยเฉพาะพวกพี่เนี่ยเรียนจนถึงวันเสาร์ทุกวัน จะเป็นแบบนี้มันจะชดเชยในส่วน10วันนั้น10วันนั้นบางวิชาต้องยอมรับว่าแทบจะจัดได้ไม่ได้ถึง 50% ของสิ่งที่มุ่งหวังใน2สัปดาห์ที่หยุดไปบางวิชานี้แทบจะได้ใบงานเปล่าๆกลับมาเพราะฉะนั้นพี่มองว่าในสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้อง ทำใจจริงๆว่ามันจะได้เฉพาะในส่วนที่เราอัดไปแล้วก็ในส่วนไหนที่มาตามเอาทีหลังมันจะเป็นแบบนั้นพี่ก็จะตามอย่างเด็กตัวเล็กเนี่ยพูดจริงๆเลยจะได้วิชาหลัก แต่ก็ไม่เต็มที่นะถ้าเทียบกับการมาเรียนเลยเนี่ยนะคะโดยเฉพาะจะมีลักษณะของว่านักเรียนที่
ครับ
ส่งงานที่ไม่ได้ทำเลยกลับมาอย่างเงี้ย
แสดงว่า ระลอกสองเนี่ย นะครับ มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพกว่ารอบแรก
พี่ว่านะ
อืม
ในความรู้สึกของพี่หนึ่งงบประมาณที่พี่เคยเสียไปรอบแรกเนี่ยพี่เสีย 45,000 นะพี่ว่าพี่เสียไป
แต่รอบนี้
หัวละ
นี่เสียน้อยกว่า
น้อยกว่าแต่ได้แต่พี่ว่ามันได้กว่าแต่อาจจะเป็นว่ารอบแรกมัน1
แล้ว อ๋อครับผม ครับ
เดือนเต็มรอบนี้มัน2 สัปดาห์หรือเปล่า
เอาโดยห่วงระยะเวลาที่ทำให้มันไม่นานเกินไป
มัน ใช่ ใช่แล้วรอบแรกคือเราหมดไปกับชีตเยอะมาก
อืม ครับ
แล้วเราไป วิ่งตาม DLTV แบบ 100% แล้วคาดหวังว่าเด็กจะได้แบบนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอมารอบนี้เรารู้ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยเรารออีกสักนิดหนึ่งพอเด็กกลับมาเราจะมาซ้ำตัวนี้
อืมครับ ครับ
เชื่อไหมว่าใบงานจริงๆของรอบนี้คือใบงานเรื่องเดิมที่สอนมาก่อนปิดปีใหม่
อ๋อ
เป็นการย้อนกลับไปทำโดยเฉพาะถ้า NTONet เนี่ยจะเป็นการไปทำทบทวนเรื่องเดิม มันไม่ใช่เรื่องไปข้างหน้า
ครับ
เพราะว่าเคยทำแล้วเรื่องไปข้างหน้ามันไปไม่ได้ค่ะถึงไปข้างหน้ากลับมาก็ต้องสอนแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนั้นใช่
เราสอนทบทวนเหมือนเดิมอืมครับ
ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นก็เลยใช้วิธีเอาเรื่องเดิมมาพูด หาย7มาเดือนมกราได้อีก3อย่างเงี้ยคือนึกภาพออกนะมันก็เลยทำให้10 วันนะมันเป็นการ ลดการสูญเสียเวลาเพราะเราเช็คไปแต่เช็คเวลาเรียนอีกเช็คตามจริงนะคะเช็คชื่อ ค่ะ
ครับก็ในห้วงสถานการณ์นี้ก็ยากลำบากนะครับยากลำบากทั้งการจัดการเรียนการสอนในทุกๆโรงเรียน นะครับโรงเรียนบ้านโคกเมืองเนี่ยก็เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่จัดการเรียนการสอนในห้วงนี้นะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับทั้งในส่วนของการบริหารจัดการ และก็ประสิทธิภาพของครูนักเรียน ครับอีกคำถามหนึ่งนะครับพอดีตอนเข้ามาทางประตูโรงเรียนเนี่ยได้พบเห็นคำหนึ่งก็คือข้อความที่ว่าโรงเรียนเป็นของท่านโปรดช่วยกันพัฒนาอยากให้ท่านผู้อำนวยการได้เล่าเกี่ยวกับแนวคิดเกี่ยวกับคำคำนี้เพื่อจะเป็นประโยชน์กับน้องๆผู้บริหารรุ่นใหม่ต่อไปครับผม
ค่ะจริงๆคำนี้มันเหมาะกับทุกโรงเรียนนะคะเพราะว่าสำหรับโรงเรียนที่ ชุมชนมีส่วนพัฒนาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เขายอมส่งลูกมาเรียน ถ้าเกิดว่าเขามองว่าโรงเรียนนี้ไม่เหมาะกับลูกเขาละจัดการศึกษาไม่ได้เขาจะไม่ส่งลูกมาการร่วมพัฒนาจะน้อยสำหรับโรงเรียนบ้านโคกเมืองต้องถือว่าชุมชนอะเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งตั้งแต่ผู้นำชุมชนศิษย์เก่านะคะอย่างการช่วยเหลือพัฒนาโรงเรียนระดมทุนเนี่ยนะคะในแต่ละปีเนี่ยโคกเมืองเนี่ย จะได้มาเรื่อยๆในรูปของการ มาจัดสร้างให้เลย ถึงไม่ให้เป็นเงินก็มาจัดสร้างให้เลยนะคะจะส่งไม้ต่อกันมาตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการท่านเดิมอันนี้ต้องให้เครดิตท่านทยานะคะท่านเดิมนะคะหรือท่านเกียรติศักดิ์ก่อนหน้านู้นนะคะคือสองท่านนี้ท่านอยู่นานอยู่คนละ15 ถึง 16 ปีนะคะจะอยู่นานแล้วท่านจะประสานเอาไว้ได้คือทุกท่านท่านก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มศิษย์เก่าที่จะดูแลพอพี่มาอยู่ต่อพี่ก็มาเจอผู้นำชุมชนที่ให้ การสนับสนุนเต็มที่นะคะ เราก็มาสานต่อเพราะฉะนั้นทุกจุดถ้าเราร้องขอหรือเราเขียนเป็นโครงการนำเสนอไปอาจจะไม่ได้ในทันทีแต่ทิ้งระยะเวลาไปไม่เกิน1 ปีชุมชนจะพยายามค่ะจะพยายามหาแหล่งที่มา เป็นอย่างนั้นเสมอ นะคะเป็นแบบนั้นค่ะชุมชน
ครับต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการพนารัตน์ครับอีกสักคำถามหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นสาระให้กับสัพเพเหระ channel นะครับท่านผู้อำนวยการพอจะมีหลักคิดหรือแนวคิดในการบริหาร โรงเรียนให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งแก่ผู้เรียนและกับประเทศชาติยังไง
ในการทำงานทุกอย่างนะคะไม่ว่าเราจะเป็นในฐานะลูกน้องหรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาหรือมีเพื่อนร่วมงานคือจะพยายามคิดเสมอว่า ทำยังไงให้มัน สุดกำลังความสามารถคือไม่ต้องคิดว่ามันเหนื่อยแล้วนะหรือมันเป็นมันหยุดแล้วนะคือต้องทุ่มเทลงไปแล้วก็ให้เกียรติผู้ร่วมงานตรงนี้สำคัญมากแล้วก็เชื่อมั่น ในศักยภาพของแต่ละคนเพราะว่า พี่เชื่อนะคะว่าเราอะเลือกหัวหน้างานไม่ได้ แล้วหัวหน้างานเนี่ยก็เลือกลูกน้องไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะได้ลูกน้องแบบไหนหรือจะได้หัวหน้างานแบบไหนตัวเราอ่ะจะต้องทำหน้าที่ตรงนั้นอ่ะให้สมบูรณ์ แล้วทำอะไรก็ตามนะคะพยายามทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด ถ้าเราทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดมันจะมีเส้นทาง ไปให้สุดโดยที่ไม่ต้องหวังผลว่าทำไปแล้วมันจะได้อะไรให้เชื่อมั่นตรงนั้นว่ามันต้องลองนะคะอย่าคิดว่าถ้าทำมันอาจจะไม่สำเร็จถ้ามันไม่สำเร็จสิ่งที่ได้คือมันได้ทำมันได้เชื่อว่า สิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันได้พิสูจน์แล้วว่ามันทำได้หรือไม่ได้ มีความสุขกับทุกสิ่งที่ทำแล้วสิ่งสำคัญก็คือ <laughs> ไม่เอาเรื่องโรงเรียนไปที่ครอบครัว มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะที่ไปครอบครัวมันจะเป็นเรื่องของลูก ที่เชื่อว่าอย่างนั้นนะคะคือถ้าโรงเรียนกับบ้านมันผสมปนเปกันพี่ว่า มันจะทุกข์มากๆเลยตอนนี้ก็คือโรงเรียนที่จะทำจนถึงแบบสุดๆของเวลาราชการเนี่ยพอไปถึงที่บ้านมันจะเป็นเวลาของลูกไม่เปิดคอมไม่อะไรทั้งสิ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ครับต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.พนารัตน์ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้ได้เสียสละเวลา และก็ได้ให้แง่คิดหลักคิด
ค่ะยินดีค่ะ
หลักในการบริหารนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งเนาะว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับน้องๆผู้บริหารรุ่นหลังนะครับได้เดินตามได้หยิบนำเอาสาระแก่นสารไปปฏิบัติต่อไปครับขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนนะครับขอบพระคุณท่านผู้ในการอีกครั้งครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผอ. ทั้งสองขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ในการทำงานทุกอย่างนะคะไม่ว่าเราจะเป็น ในฐานะลูกน้องหรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชาหรือมีเพื่อนร่วมงานคือจะพยายามคิดเสมอว่า ทำยังไงให้มัน สุดกำลังความสามารถคือไม่ต้องคิดว่ามันเหนื่อยแล้วนะหรือมันเป็นวันหยุดแล้วนะคือต้องทุ่มเทลงไปแล้วก็ให้เกียรติผู้ร่วมงานตรงนี้สำคัญมากแล้วก็เชื่อมั่น ในศักยภาพของแต่ละคน
ครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการพนารัตน์ หาญมานพนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเมืองและก็ท่านผอ.กิจขจรสุนทรสวัสดิ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลงหนองกกแล้วก็ขอขอบคุณภาพจากเพจโรงเรียนบ้านโคกเมืองนะครับก็พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ